เพื่อนพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวกร่วมบุญเลย ฝากไว้ในช่วงนี้แล้วกันนะครับ ได้ครับผมสักครู่แล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ ระหว่างรอนางรำในช่วงนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะระหว่างเตรียมความพร้อมในช่วงนี้นะครับก็ ฟังผลงานเพลงช้าๆนะครับผมน้องสายซึ่งงานเพลงแล้วกันนะครับ
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะคะ นางรำพร้อมหรือยังเนาะนางรำตื่นหรือยังคะ
นางรำหาเสื้อกันหนาวอยู่เลย